ใจผมด้วยก็น่าจะน้อยใจเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับชีวิตของเขาด้วยอะไรประมาณเนี้ยที่ยังไงล่ะ
ไม่ได้ทำงานช่วงโควิดด้วย
ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะคิดถึงลูกด้วยลูกที่ เขาเคยอยู่ที่
พักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ารีบกลับมาครับ
ถ้าจะกินถั่งเช่าทั้งทีต้องเลือกแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่าผสานสองสิ่งดีๆในขวดเดียวเพราะอายุมากขึ้นยิ่งต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมกินอาหารอย่างสมดุลออกกำลังกายเป็นประจำและเสริมด้วยแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่าสั่งเลย
ยืมเงินเพื่อนน่ะยาก
ไม่ให้ยืม 5,000 ก็ไม่มี
ยืม LINE BK ง่ายกว่า ไม่ต้องใช้เอกสารอนุมัติไว
ง่ายจริงด้วย ขอบคุณ LINE BK เพื่อนง่าย
ยืมไลน์ง่ายกว่า
Solution สำหรับสายชิล Solution สำหรับสายลุย Solution สำหรับสายสปอร์ต Solution ให้สายเงียบ ไม่ว่าเส้นทางจะเป็นแบบไหน Bridgestone พร้อมเป็น Solution สำหรับทุกอนาคตที่แตกต่าง Bridgestone Solutions for your journey.
ที่ซาลอนผมนุ่มเป๊ะระดับซาลอน แต่พออยู่บ้าน ผมแห้งฟูสุดๆ ใหม่ครีมนวดแพนทีนสูตรเข้มข้น มีคอลลาเจน ช่วยบำรุงผมแห้งเสียในครั้งแรกที่ใช้ ผมนุ่มลื่น ระดับซาลอนได้ที่บ้าน
แลควิต้ามีประโยชน์แลควิต้ามีโปรตีนและใยอาหาร
แลควิต้ามีวิตามินเกลือแร่แลควิต้ามีโอเมก้า3
แลควิต้ามีโคเอนไซม์
แลควิต้ามีแอลคานิทีนแลควิต้าดื่มได้ทุกวัน
ร่างกายที่ดีมีค่ายิ่งกว่าเงินทองหรือทรัพย์สินใดๆ แลควิต้าให้โปรตีน 14 กรัม มีวิตามินเกลือแร่สูงหลากหลายชนิด อีกทั้งยังมีแอลคานิทีน โคลีน โคเอนไซม์คิวเทน โอเมก้า 3 ใยอาหารอีกด้วย อร่อย แลควิต้าไม่มีคอเลสเตอรอล
เมื่อเจเจเจอสิวต้องบีบ
บีบ Smooth E แล้วไปล้างหน้าสิ Smooth E Acne เจลล้างหน้าสารสกัดธรรมชาติ ล้างผิว ช่วยคุมมันช่วยลดสาเหตุการเกิดสิวอุดตัน
โดนเจเลย Smooth E Acne Cleansing Gel ช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว คุมมันเจ love เลย
Baby Love Play Pants Premium ยิ่งใช้ยิ่ง love คุณภาพพรีเมียม ด้วย Super Active Gel ซึมซับสูงถึง 10 ชั่วโมง นุ่มเวอร์ ราคาน่า love Baby Love Play Pants Premium ต้องลอง
ขอแนะนำเป็ด Fresh Dish
แถมใช้ง่ายด้วย แล้วก็ทำความสะอาดห้องน้ำด้วยเป็ดปั๊มเป็ด Fresh Dish ลงไปที่โถสุขภัณฑ์แค่นี้จริง ๆ ให้ห้องน้ำหอมสดชื่นทุกครั้งที่กด
ทั้งยังช่วยขจัดคราบที่เป็นต้นเหตุของเชื้อแบคทีเรีย
ไม่ใช่ศาสตร์ใดที่ซับซ้อน แต่เป็นศาสตร์ของเป็ด
SC Johnson
มีโซดาลีโอติดตู้เย็นไว้ มันได้ทุกเวลาครับ
ไฟดิสโก้แม่เหล็กติดตู้เย็นจากลีโอร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เท่านั้นโซดาลีโอ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ในยุคที่ความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญ ฟันปลอมสะอาดพอเหรอทำความสะอาดด้วยเม็ดฟูโพลีเดนที่ช่วยลดแบคทีเรียสาเหตุหนึ่งของกลิ่นปากได้ถึง 99.99% โพลีเดน
ตอนเช้าคือเวลาที่ผิวดูดีที่สุด แต่ระหว่างวันผิวค่อยๆสูญเสียความเด้งฟู ลองนี่เลย คอลลาเจนขนาดเล็กสามารถซึมลึกลงสู่ผิว ใหม่โอเลผสานคอลลาเจนเปปไทด์ ให้ผิวดูเด้งอิ่มฟูยาวนานตลอดวัน
ถ้าเป็นเมนูโปรดคนไทย ยังไงก็เป๊ปซี่ อร่อยซ่ากับเป๊ปซี่ คู่ซีอาหารไทย
ใครคือตัวการลับ สิ่งสกปรกในถังซักผ้านี่ก็ตัวทำผ้าเหม็นเลย จัดการด้วยดาวนี่เจลบอลซักผ้า ด้วยเทคโนโลยี Odor Block ช่วยขจัดกลิ่นอับติดเสื้อผ้า
ผ้าไม่เหม็นแล้ว สะอาดหอมดาวนี่ซักผ้า
ฟีโน่สนุกได้ทุกที่ ชื่นชอบกันทุกคน โดดเด่นทุกสไตล์ฟีโน่ forever
จะตอนไหนเจมก็โชว์ฟันขาวมั่นใจ ใหม่ Oral-B 3D White ยาสีฟันสูตรฟันขาว มี Micro Polisher ช่วยขจัดคราบให้ฟันดูขาวขึ้นใน 2 สัปดาห์ พร้อมป้องกันคราบใหม่ ยาสีฟัน Oral-B 3D White
สูตรใหม่เนสกาแฟ Blend and Brew ซองม่วง สูตรน้ำตาลน้อยลง
หวานน้อย อร่อยมาก หวานน้อย อร่อยมาก
แต่มีรสชาติกาแฟแท้ในซอง เข้มข้นกลมกลม อร่อยมากเนสกาแฟซองม่วง สูตรน้ำตาลน้อย
ซิวิต้าทูน่าโบนแคลเซียมพลัสแคลเซียมจากกระดูกปลาทูน่าธรรมชาติ มากขึ้น 17 เท่า ใหม่ซิวิต้าทูน่าโบนแคลเซียมพลัส
อยากกิน ต้องได้กิน งั้นนี่เลย ใหม่โออิชิโกวาโคชะ ชาเกรดคุณภาพที่มีสาร TA ฟราวิน จบทุกมื้อด้วยโออิชิโกวาโคชะ
กินกับอะไรดีอ่ะ
นี่ลองกับตะวันสูตรใหม่ดูสิ รสชาติเข้มข้นขึ้น กินกับอะไรก็อร่อยแซ่บอีหลี เข้มข้นโดนใจ
ตะวัน 20 บาทซองใหญ่ กินกับอะไรก็อร่อย
เช้าเช้าเช้ามื้อเช้าเช้านี้ดื่มไมโลสักก่อน แก้วมีประโยชน์ไม่เบากินคู่มื้อเช้าได้โปรตีน 4,000 มิลลิกรัมเรียกว่าโดนมีโมมีนมโกโก้ได้ประโยชน์เต็มเต็ม ไมโล 3 in 1 ทุกเช้า
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญ ผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
อยากสดชื่นเหมือนอิง ขอแนะนำวิตมอส น้ำผสมวิตามิน A D E K และโคเอนไซม์ Q10 ใหม่ กลิ่นพีชญี่ปุ่น อร่อย ไม่มีน้ำตาล
วิตมอสมากกว่าวิตามินดื่มได้ประโยชน์ทุกวัน
สนับสนุนโดย ไม่ว่าที่ไหนยังไงก็มีเพื่อน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ กระเทียมสกัดชนิดเม็ด เครื่องหมายการค้าอลิเซีย 5,000 ของขาวละออ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อน
อ่ะกลับมาครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันต้นเดือนด้วยและหลายคนเนี่ยนะฮะจะดีใจหรือเสียใจกับสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้ก็สุดแล้วแต่วันนี้
ค่ะ